หนึ่งสองสามหนึ <c oughs> <c oughs ่งสองสาม๋อทางภาคตันออกเฉียงเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยอาศัยข้อมูลจากทางศูนย์อุตุนิยมวิทยานะครับผมก็การวิเคราะห์โมเดลฝนก็อาศัยข้อมูลจากทาง windy.com นะครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้แถวจังหวัดนครพน,พนมก็คืมฟ้าคืมฝนอันนี้ก็คืมฟ้าคืมฝนตลอดทั้งวันแต่ก็ไปตกทางตอนเหนือนะครับผมวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับพ่อแม่พี่น้องคืนที่ผ่านมาก็ไม่ได้ทํา ไล์สดเนื่องจากไฟตกนะครับผมช่วงประมาณ21นาฬิกาดังนั้นไล์สดของช่วง1 1เอ่อช่วง1 8ถึง18นาฬิกาวันต่อมาก็ไม่มีนะครับพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากไฟตกแล้วก็ทำให้เนื่องจากก่อนอื่นเรามาติดตามแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภยัยฝนตกหนัก ถึงมากของประเทศไทยเรานะครับผมประจาวันที่3กรกฎาคมพุทธศักราช2568ตั้งแต่เวลา6นาฬิกาวันนี้จนถึง6นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผมก็ประเทศไทยเราก็มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากคือ90.1มิลลิเมตรขึ้นไปโดยแทนค่าด้วยสีแดงวันนี้ก็ได้แก่จังหวัดเชียงรายพะเยาน,าน่านหนองคาย บึงการนรสวรรค์เพชรบูรณ์จังหวัดเลยอุดรนองบุรีรัมดรธทนีกาลสินมุกเดาหารยโสธรอ,อำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสเกตเนครราชสีมาจังหวัดชัยภูมินะครับผมแล้วก็เข้ามาทางภาคกลางก็ได้แก่นครสวรรค์พิจิตรสระบุรีจังหวัดกาญจนบุรีและก็ตามกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ได้แก่กรุงเทพมหานคร นนทบุรีปรทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครจังหวัดพระนครศรียาแล้วก็ข้ามมาทางภาคตะนอ,อกที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยสีเหลืองเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักก็ได้แก่จังหวัดนครนายกปจีนบุรีฉะเชิงเซาชลบุรีและยองนะครับผมแล้วก็เราเลื่อนลงมาทางภาคใต้สําหรับภาคใต้วันนี้ ก็มี2จังหวัดที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่เสี่ยงภยยัยฝนตกหนักก็คือจังหวัดละนองกับจังหวัดพังงานะครับผมสําหรับท่านที่ส่วนสีแดงก็มีภาคเหนือกับภาคตะนออกเฉียงเหนือและภาคภาคตะนอกนะครับผมเรามาติดตามข้อมูลของการวิเคราะห์ภาพถ่ายทางดาวเทียมในช่วง9้าโมงที่ผ่านมานะครับผมของกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการตรวจพบกลุ่มเมฆฝน ในช่วง9โมงที่ผ่านมาได้มีการตรวจพบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดเชียงรายพะเยานา่านตากพิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทเพชรบูรณ์หนองบวัวลำภูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารขอนแกน่นมหาสารคามการสิน์ 101, ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาอายุธยานนทบุรี คนครปฐมปราจีนบุรีสะแก้วชาเชิงเซาชนบุรีระยองจันทบ,บุรีจังหวัดตราดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและจังหวัดนราธิวาสนะครับผมในช่วง9้าโมงที่ผ่านมาก็คาดการว่าช่วงนี้10โมง15นาทีก็คาดการว่า,วา,า,า,วาจะกลุ่มเมฆฝนก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับพ่อแม่พี่น้องหรือ,ออาจจะเคลื่อนทิศทางลมก็จะเคลื่อนมาทางทิศตะวันออกนะครับผมจากทิศตะวันตกมาทิศตะวันออกนะครับพ่อแม่พี่น้องสําหรับ ประเทศไทยเราวันนี้แล้วก็สบป,ปลาวนะครับผมแล้วก็จะมีตัวข้อมูลใหม่ในช่วงสุดท้ายนะครับผมจากเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือกันนะครับผมโดยอาศัยข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือก็ได้มีการแจ้งเตือน ฉบับที่4นะครับผมก็คาดการว่าภาคเหนือมีฝนตกหนักถึงหนักมากโดยในช่วงวันที่3 6ถึง6กรกฎาคมล่องมรสุมกําลังค่อนข้างแรงพาดผ่านภาคเหนือตอนบนและภาคตอนออกเฉียงเหนือตอนบนุย่อมความกดอากาศต่ําบริเวณประเทศลาวและประเทศเวียดนามตอนกลางประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กําลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลนเมามันและประเทศไทย และอ่าวไทยของเรานะครับผมโดยทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาเรามาต่อเนื่องการพื้นที่เสี่ยงภัยของทางภาคเหนือในวันที่5เลยครับพ่อแม่พี่น้องสําหรับวันที่5นั้นภาคก็มีพื้นแยกออกเป็นพื้นที่เสี่ยงภยัยฝนตกหนักมากเป็นสีแดงนะครับผมชาติโดยสีแดงก็ยังอยู่ในบริเวณเดิมก็คือจังหวัดเชียงรายพะเยาน,าน่านและก็พื้นที่เสี่ยงภยัยฝนตกปานกลางส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในบริเวณเดิมแต่มีเพิ่มลําพูลเข้ามานะครับผมในวันที่5 ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกปานกลางนั้นก็อยู่แถวจังหวัดสุโขทัยกับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมวันที่5มี2จังหวัดส่วนวันที่6นั้นภาคเหนือไม่มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากนะครับผมมีแต่พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักคือแทนค่าด้วยสีเหลืองโดยไล่ามาตั้งแต่จังหวัดแม่งสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน,าน่านแพร่ลำพูนลำปาง อุตรดิตถ์พิษณุโลกจังหวัดตากนะครับผมแล้วก็พื้นที่ทางผ่านไปในบริเวณที่มีน้ําท่วมฉพันธ์น้ำป่าไหลหลากได้นะครับพ่อแม่พี่น้องไม่แน่ใจว่าเขาใช้เสียงอะไรนะครับผมแต่ปกติของทั่วโลกเขาออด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 นะครับพ่อแม่พี่น้องประมาณเจ็ดครั้งถ้าผมจําไม่ผิดนะครับผมเขาจะมีโค้ดของเขาอยู่เหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้องสหรับข้อควรระวังของทางภาคเหนือนั้นก็คือน้ําท่วมฉพันธ์น้ําป่าไหลหลาก เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายอาจจะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรและก็ระมัดร,ระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองไว้ด้วยก,ก็ดีนะครับผมเรามาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของทางภาคเหนือกันนะครับ สำหรับทางภาคเหนือนั้นแก็ได้แยกออกเป็นลักษณะอากาศทั่วไปของทางภาคเหนือตอนบนซึ่งประกอบด้วยจังหวัดเชียงรายนะครับพ่อแม่พี่น้องเชียงดาน่านแพร่ลำพูนลำปางนะครับผมสำหรับทางภาคเหนือตอนบนก็คาดการว่าจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาและจังหวัดน่าน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่3อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่28-33งองศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ําสุดอยู่ที่ประมาณคาดกันว่าอยู่ที่ประมาณ23-25งองศาเซลเซียสมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว10-20กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเราเลื่อนลงมาติดตามการลักษณะของทางภาคเหนือเมื่อวาน ในรอบยีิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือตั้งคือสองกรกฎา,าคมจนถึงเช้าวันที่สนะครับผมปริมาณฝนทงางภาคเหนือส่วนวัดได้สูงสุดอยู่ที่ยี่สิบเก้าจุมิลเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมสําหรับทงางภาคเหนือเมื่อวานนี้คาดดูตามแผนที่ก็มีฝนตกกระจายตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงเกือบจะถึงปานกลางนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนใหญ่ก็อยู่ในช่วงเล็กน้อยนะครับผม มีทุกจังหวัดนะครับพ่อแม่พี่น้องก็เมื่อวานนี้ทางเออนะครับผมเอฟของลุงนวดแถวจังหวัดลำปางอำเภอแม่ทาหรือแม่ทะทานองนี้นะครับผมขอแจ้งว่าฝนไม่ตกมาเกือบ20วันแล้วในตำบลสตือน,นะครับผมไม่แน่ใจว่าเมื่อวานนี้ฝนในช่วงเย็นของทางจังหวัดลำปาง พอจะมีหรือเปล่าแต่นําในแผนที่แต่ส่วนใหญ่ก็เริ่มจะเสร็จแล้วนะครับผมมีแต่ซ่อมแซมครับพ่อแม่พี่น้องจากน้ํามาช่วงนั้นต้นขาตายไปมากพอสมควรนะครับผมสําหรับช่วงนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับพ่อแม่พี่น้องก็จะพยายามปรับปรุงอยู่เรื่อยๆนะครับผมเนื่องจากว่ายังไม่ได้ ความขวัญของจังหวัดต่างๆที่เข้ามานะครับผมคอมพิวเตอร์ยังช้าอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้ก็มีท่านผู้ชมอยู่ติดตามอยู่สองท่านก็ขอขอบคุณนะครับผมคือขอเรียนว่าเป็นการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยภาคเหนือนั้นจะลงรายละเอียดไปจนถึงระดับอำเภอของทุกจังหวัดนะครับผมโดยเฉพาะฝนนะครับประมาณ32 ต่ำสุดคาดการว่าอยู่ที่24องศาเซลเซียสครับผมเรามาติดตามช่วงนี้ก็จะไปแบบค่อนข้างรวดเร็วหน่อยหนึ่งนะครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของจังหวัดเชียงรายพฤหัสบุดีที่3กระะกฎาคมคาดจะมีฝนฟ้าขนองรอยละ70ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งสําหรับจังหวัดเชียงรายวันนี้มีพื้นที่ฝนตกหนักมากโดยแทนค่าด้วยสีแดงผมก็ได้แก่อําเภอแม่สายเชียงแสน อำเภอดอยหลวงอําเภอเชียงของเวียงแก่นนะครับผมแล้วก็อําเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักของจังหวัดเชียงรายวันนี้ก็ได้แก่อําเภอขุนตาลอําเภอเวียงเชียงลุงแม่จันแม่ฝาหลวงอําเภอเมืองเชียงรายเมืองที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักของเชียงใหม่วันนี้ได้แก่แม่อาย ชยประการอำเภอพร้พาวแลวก็อำเภอที่คาดการว่าจะมีฝนปานกลางงใหม่ก็ไล่มาแต่อำเภอเวียงแหงเชียงดาวดอยสเก็ดแม่ออนอำเภอแม่ริมสันทรายเมืองเชียงใหม่หางดงสารพีสันกำแพงนะครับผมอำเภอสเสมิงกัญญาณีวัฒนาแม่แจ่มและอำเภออมก่อยนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่ก็มีพื้นที่เสี่ยงพื้นที่ ที่คาดการว่าอำเภอที่คาดการว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกเล็กน้อยก็ได้แก่แม่วางอำเภอแม่วางอำเภอสันประตองอำเภอดอยหลอจอมทอยดอยเต่าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่32ต่ําสุดคาดการว่าอยู่ที่24องศาเซลเซียสเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลําพูนนะครับผมสําหรับจังหวัดลําพูนวันนี้วันพฤหัสบดีที่ สามก,กรกฎาคมมีฝนคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าขนองรอยละหกสิบของพื้นที่นะครับส่วนส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลางได้แ,แก่อำเภอแจ้หม่มห้างฉัดเสริมงามและก็อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกเล็กน้อยของจังหวัดลำปางได้แ,แก่เกะาะคาสปราบเถืนและแม่แม่ทะของลำปางก็เป็นพื้นที่ฝนตกหนักเออฝนตกปานกลางนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่ ในช่อง,องของลุงนวดฝนฟ้าพยากรณ์แน่ใจว่ากำลังปักดำเข้ากล้าอยู่หรือเปล่านะครับผมตำบลสตือท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่33ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่25องศาเซลเซียสนะครับผมสำหรับกันครับผมสำหรับจังหวัดแพร่รายงานของจังหวัดแพร่ะนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่29ต่ําต่ำสุดคาดกันว่าอยู่ที่24องศาเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดน่านกันสำหรับจังหวัดน่านวันที่3กรกฎาคมก็คาดการว่าจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละ70ของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้องและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งที่คาดการว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักมากของจังหวัดน่าน ก็อยู่ทางตอนเหนือนะครับผมก็ได้แก่อํเภอเฉริมพระเกียรติทุ่งช้างสองแควเชียงกลางอํเาเภอท่าวังผาและก็อํเภอบอกเรือนะครับผมแล้วก็อํเาเภอที่คาดการว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักของเจ้าสาเซลเซียสนะครับผมสาหรับจังหวัดน่านเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจําวันของจังหวัดพะเยากันครับพ่อแม่ผิดอัสบดีที่3กรกฎาคม ก็คาดการ์ว่าจะมีฝนฟ้าขนองร้อยพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับผมสาหรับจังหวัดอําเภอที่คาดการ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักคืออําเภอปงนะครับแล้วก็อําเภอขอภัยครับผมเป็นสีแดงคือฝนตกหนักมากนะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นคืออําเภอปงส่วนเป็นสีส้มหมายถึงฝนตกหนักก็คืออําเภอพูนกลางของจังหวัดพะเยาวันนี้ก็เป็นพื้นที่ฝนตกเล็กน้อย ได้แก่3เงาและบ้านตากนะครับผมอุณหภูมิที่ประมาณ33ต่ำสุดคาดการว่าอยู่ที่24องศาครับผมสำหรับจังหวัดตากต่อมาเราเลื่อนมาติดตามการพยากรณ์เพชรบูรณ์เมืองมะขามหวานพลิงหัสบดีที่3รุลาคมคาดการว่าจะมีฝนฟ้าขนองแล้วที่แล้วมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักของเพชรบูรณ์วันนี้ก็อยู่ทางตอนใต้ตอนใต้ของจังหวัดของตัวจังหวัดนะครับผมก็ไล่มาตั้งแต่อ um สีเทพวิเชียรบุรีบึงสามพวรลักษณ์เมืองกำแพงเพชรคลองลานและปางศิลาทองแล้วก็มีสามอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกเล็กน้อยก็ได้แก่โกุสัะครนพานกระต่ายลานกระบือนะครับผมสองต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ 24องศาเซลเซียสเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตกันครับพ่อแม่พี่น้องพริฤหัสบดีที่3กรกฎาคมสำหรับจังหวัดนีก็คาดการว่าจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละ70ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับผมอำเภอที่คาดการว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักนี้ก็ได้แก่สากเหล็กวังไทยพูนทับคอตะพานหินโพทะเลบางบุญนาคดงเจริญ ครับพ่อแม่พี่น้องส่วนอำเภอที่คาดการว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลางก็จะแก่ว,วชิระบารมีสามงามเมืองพิจิตโปรโพประทับช้างบึงนารางอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่32ต่ำสุดคาดการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดสุโขทยัยผมยังเหลืออีกสองจังหวัดนะครับสำหรับทางภาคเหนือก็คือสุโขทัยกับพิษณุโลกประจำวันพฤหัสบ,บดีที่3กรกฎาคมเมืองที่มีจังหวัดที่มีแต่ความสุข คือสุขโขทยัยสุขตลอดการคาดการว่าจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละ60ของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้องอำเภอคาดการว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลางโดยแทนค่นาดโดยสีเหลืองนั้นก็ได้แก่สีสวนโลกสีสำโรงอำเภอเมืองสุขโขทยัยกงไกรลาศและอำเภอขีรีม,มาศนะครับผมส่วนอำเภอที่คาดการว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกเล็กน้อยได้แก่สีศาสนาลายัยทุ่งเสเหลี่ยมบ้านด่านลานหอย อุณภูมิสูงสุงสดสต่อไปเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเมืองสองแควเมืองพระพุทธชินราชนะครับผม3กรกฎาคมคาดการว่าจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละเจของพื้นที่และมีฝนบางแห่งนะครับพ่อแม่พี่นอ้องอําเภอที่คาดการว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนะักได้แก่พมพิรามบางละกรรําวางทองบางกระทุ่มเนินมะปรางนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่32ต่ำสุดคาดการว่าอยู่ที่24องศาเซลเซียสสาหรับทางภาคเหนือวันนี้กล่าวโดยภาพรวมทั้งภาคเหนือตอนบนและภาคเหนือตอนล่างส่วนใหญ่ก็อยู่ในภาพรวมนั้นคาดการว่าจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละ70ของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ภาคเหนือนั้นตามที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ นำเสนอข้อมูลพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักหรือหนักมากนั้นภาคเหนือก็มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากก็คือจังหวัดเชียงรายพะเยาน่านนะครับผมมี3จังหวัดส่วนจังหวัดอื่นๆส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในลักษณะพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักที่จะมีฝนตกหนัก,นก,นกถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยนองคายบึงดรธานีสกลนครนคร,ครพนมกาลสินและจังหวัดชัยภูมินะส่วนใหญ่ข้อมูลของทางศูนย์ ศูนอุตุนิยมเสยาภักตะนอ,อกสี่เหนือตอนบนเรื่องปริมาณน้ําฝนอุณหภูมิก็ยังค่อนข้างช้าอยู่นะครับผมก็ไม่ก็ไม่แน่ใจว่าเออเป็นการทําทดลองทําหรือทําเพื่อเก็บสถิติหรือเปล่านะครับผมซึ่งช่วงนี้ก็ยังอยู่ในวันที่29-28อยู่เลยมากนะครับผมส่วนจังหวัดอื่นนั้น ก็ค่อนข้างที่จะเป็นพื้นที่เสี่ยงภยัยฝนตกหนักต้นออกสิ่งเหนืตอต้นบนนะครับผมช่วงนี้เรามาติดตามการคาดหมายลักษณะอากาศของทางภาคต้นออกสิ่งเหนืตอต้นล่างนะครับพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้ก็ยังไม่มีผู้ชมได้เริ่มหายไปแล้วนะครับผมก็มีเข้ามาหนึ่งท่านก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ช่วงนี้จะเป็นการถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายของการพยากรอากาศที่ได้อาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผม ช่วงนี้ก็จะอยู่ในช่วงของทางอีสานตอนใต้นะครับหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสําหรับจังหวัดมุกดาหารและจังหวัดอำนาจเจริญวันนี้คือวันที่3กรกฎาคมก็ได้มีการคาดการณ์ว่าจะมีมีฝนฟ้าขนองร้อยละ70ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนกผมทั่วทั้งจังหวัดทุกอำเภอสำหรับยโสธรสุดที่3-2 ต่ำสุดอยู่ที่24ส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนั้นก็มีฝนฟ้าขนองแล้วละ70ของพื้นที่แล้วมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับผมแล้วก็เป็นสีเหลือเออเป็นสีเขียวก็หมายถึงว่ามีโอกาสเกิดฝนตกปานกลางผมอุณหภูมิทั่วทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดที่3าสองต่ำสุดอยู่ที่24องศาเซลเซียส ลองซูมให้ดูอยู่นะครับผมพื้นที่ถึงหนักมากบางแห่งบางทีตัวหนังสือมันเล็กนะครับผมก็อ่านค่อนข้างยากเหมือนกันก็คือเป็นสีส้มสีส้มหรือสีน้ำตาลนะครับพ่อแม่พี่น้องคือโอกาสเกิดฝนตกมากก็คือของทางซีสเกตเขานะครับผมอำเภอ ยังชุมน้อยอำเภอกันทรารลมอำเภอพายุหะพายุหะคีรีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมอำเภอศรีรัตะนะอำเภอกันทรารักษ์อำเภอโนน เนินผูกันอะไรทั้งนี้นะครับผมก็ไม่ได้ครับผมและคูคังกูวังหินอำเภอเมืองไหลราศีสไลก็อำเภออื่นๆนะครับผมที่ติดกับอำเภอศิลาอาจอำเภอศิลาลาดนะครับผมอำเภออ่านไม่ออกนะครับพ่อแม่พี่น้องนึงผม คือทางฝั่งตันตกของสีสเกตที่ติดกับจังหวัดสุรินทร์ส่วนใหญ่จะเป็นมีโอกาสเกิดฝนปานกลางก็แล้วกันวันนี้สรุปแบบคร่าวๆกันนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดของสีสเกตวันนี้อยู่ที่ประมาณ32ต่ำสุดอยู่ที่24องศา้ายของภาคอีสานตอนล่างประจำวันที่3คือนครราชสีมาจังหวัดโคราชนะครับผมโคราชบ้านเอง ก็วันนี้นครราชสีมาก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าขนองในพื้นที่แล้วมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีอกเกิดฝนตกมากก็คืออำเภอปากช่องอำเภอวังน้ําเขียวอำเภอคอนบุรีอำเภอเสริญสงนะครับผมส่วนใหญ่ก็ติดกับเขาใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนอำเภออื่นๆน,นั้น ก็คาดการว่าจะมีโอกาสเปลี่ยนฝนตกปานกลางก็ไล่ไปตั้งแต่ปักทงชัยขึ้นไปนะครับพ่อแม่พี่น้องสูงเนินสีคิ้วอำเภอเมืองด่านคุนทวินดีดอทคนะครับพ่อแม่พี่น้องก็จะไปอย่างรวดเร็วผมเนื่องจากว่ามันค่อนข้างเข้ามาช้านะครับผมวันนี้โดยแผนที่เสียงภยัยฝนตกหนักถึงหนักมากของประเทศไทยเราประจำวันที่3กรกฎาคมพุทธศักราช2568 ตั้งแต่เวลา6นาฬิกาวันนี้จนถึง6นาฬิกาวันพรุ่งนี้นั้นประเทศไทยเรามีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากคือ 90. จุดมิลลิเมตรก็ได้แก่จังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาน่านหนองคายจังกาันครพนมจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดส่วนสีเหลืองนั้นหมายถึงบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักคือ3 5 1ถึง90มิลลิเมตรนะครับผมก็พอจะสรุปได้ว่าพื้นที่เสี่ยงภัย ฝนตกหนักของทางภาคเหนือก็ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ทางภาคตะวันออกจังหวัดที่เป็นพื้นที่เสียงไพยฝนตกหนักได้แก่ยิงบุรีชะเชิงเซาชนบุรีและจังหวัดระยองนีพื้นที่เสียงไัยฝนตกหนักทางฝั่งตะวันตกนะครับผมฝั่งอันดามันก็ได้แก่จังหวัดระนองและจังหวัดพังงานะครับพ่อแม่พี่น้องช่วงต่อไปก็จะปรับสภาพเป็นเอ่อ วิดีโอของ v i d i ี c o m นะครับผมสำหรับวิดีโอของมินิคร่าวๆได้ดังต่อไปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องก็ไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม เรามาติดตามโมเดลฝนกันเฉพาะภาคเหนือกับภาคตะนอเอชิยงเหนือน,นะครับผมก็จะพบว่านั้นภาคเหนือก็จะมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางและภาคตะนอเอฉียงเหนือก็คล้ายๆกันนะครับผมแต่ก็จะมีเป็นหย่อม23นาฬิการวมไปถึงทางฝั่งตะวันตกแถวจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากสุขโขทยัยลำพูนค่อนข้างมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยส่วนใหญ่โดย อาจจะอยู่ในลักษณะคืมฟ้าคืมฝนนะครับผมในช่วงเวลา12-13นาิกาส่วนทางภาคตะออกชิงงเหนือนั้นก็จะมีกลุ่มเมฆฝนก็กลุ่มกันอยู่เป็นพื้นใหญ่นะครับผมตั้งแต่ตั้งแต่หนานแน่นจนถึงปานกลางและก็นหนักนะครับผมหนักนั้นจะมีหย่อมเป็นหย่อมอยู่แถวทางอำเภอโพชัยนะครับผมโพชัยของจังหวัด ของจังหวัดยะโสธรและก็จังหวัดมุกดาหารนะครับพ่อแม่พี่น้องอาจจะเคยเข้ามาจนถึงจังหวัดกาลสินนะครับในช่วงเวลา11 12 13นาฬิกาส่วนอีกดาวโหลดมาจากบินดี้ .com นั้นเขาพบว่าภาคนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยนะครับผมในเวลา14 15 16นาฬิกาและก็ค่อนข้างผมที่ค่อนข้างที่จะเกือบหนาแน่นนั้นอยู่ตามแนวชายแดนที่ติดกับทั้งสปปลาวกับเมียนมานะครับผมโดยเมียนมาก,ก็ไล่มาตั้งแต่จังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงใหม่ส่วนใหญ่ก็อยู่ตามแนวชายแดนนะครับผมจังหวัดแม่ฮ่องสอนอมก๋อยของจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดตากแม่สอดพบพระอุ้มผางบริเวณนี้นะครับผมแล้วก็กลุ่มหนึ่งของทางภาคเหนือค่อนข้างหนาแน่นก็อยู่แถวจังหวัดเชียงรายจังหวัดลำปางจังหวัดพะเยาจังหวัดน่านอุตร,รดิตฐ์นะครับพม่พี่น้องแล้วก็ตอนเหนือของทางจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็อยู่แถวรวมสักลมเก่าน้ำหนาวนครไทยชาติการแล้วก็เข้าไปทางจังหวัดอุตรดิตฐนะครับผม <c oughs> ผมโดยกลุ่มเมฆฝนนั้นเป็นผื้นใหญ่ผืนกว้างอยู่ทางฝั่งตะวันออกเออกชียงเหนือก็เริ่มมาตั้งแต่จังหวัดเลยอุดรธานีขอนแก่นจังหวัดหนองคายบึงการสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรกาลสิน์บางส่วนนะครับผม แล้วก็จังหวัดอำนาจเจริญจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกดสุรินทร์บางส่วนนะครับพ่อแม่พี่น้องในเวลา45-6 1นาฬิกา่อมที่คาดการณ์ว่าจะเป็นฝนตกออปานกลาถงถึงหนักอยู่2กลุ่มนะครับผมก็อยู่แถวทางโพชัยของจังหวัดอโสธรจังหวัดม